ดูผมจะลงไลฟ์แล้ว
ไอ้อะไรไอ้อาจารย์จะออก
จ้ากอะไรก็ไม่รู้
เด็กแมว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ย ตอนเด็กๆนะ
ลง มันเก๊กมันจะเก๊ก มันมันจะเก๊กมันจะเก๊กคนดูครับ มันจะเก๊กคนดูมันลงเก๊กคนดู ผมไม่ทักด้วย มันเก๊กคนดูครับ
ไม่ไม่
ยักษ์
ปล่อย มันเก๊กคนดูครับมันเก๊กไปงั้นแหละ
พวกไง
มันมันเก๊กไปงั้นนะครับ เออปล่อยครับ ไม่งอครับตัวเองยังเอาไม่รอดเลยครับ
เอ้ยมึงมาตั้งแต่กี่โมง กูเห็นโน้ตมึงกูก็
เดินมา
ใครเล่น
แดงเดือด
ตอนแรกกูที่เป็นคนเล่น
ป้อมอยู่ไหน ป้อมนอนอยู่อีกห้องครับ
กูคิดว่ามีคนเล่นคิดว่าไอ้บอสเล่น
ไม่น่ารักกับแฟนเลย อูขอโทษครับ ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
ไอ้ผมไม่เกิด
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
เฮ้ยสุดจริงดังยัง
น้องๆเอาของมาทิ้งให้พี่หน่อย เดม ไอ้พี่ ชิบหายละ ไม่ตกไม่ตกพี่เทไปแล้ว คุยดีๆกับแฟนหน่อยคุยดีๆคุยคุยดีๆกับแฟนหน่อยคุยดีๆกับแฟนหน่อย
เฮ้ยยูนิคอร์น ครับ ไม่เห็น
ส่งมาใหม่
นะครับพี่พลอย
โอ้ไม่ส่งหรอก อะไรก็ไม่รู้อยู่ๆก็ลง ปล่อยครับอย่าไปง้อครับผู้หญิงอ่ะผมบอกให้ถ้าใครง้อจบเลย จำคำผมไว้
แค่นายกิน อยากถาม
ถ้าเป็นผู้ชายนะไปง้อผู้หญิงนะจบ เพราะบ้านเพราะบ้านไม่มีใจครับแค่นั้นแหละ
รู้สอนใครอ่ะ
ไอ้เพื่อน
เมื่อกี้สอนใครวะ
ข้าสอนเองอ่ะ
อดี
อืม ถ้าเป็นผู้ชายไปง้อผู้หญิงอะเสียระบบ
ได้งอเลย
โอ้เพื่อน มันจริงหรอก เพื่อนอ่ะเพื่อนอะเห็นโทรง้อขอโทษขอโทษนะที่หลังยังไม่ทำอีกเลย
ตอนไหน
เพื่อนข้าได้ยินอยู่ เพื่อนอย่ามาพูดเลย
ใช่ข้าวะเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่อ่ะ แต่ข้าได้ยินเต็มสามหูอ่ะ
เฮ้ยเหรอไม่ใช่
เก่ากัน โนผมจะลงไลฟ์แล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาไปดำน้ำดูปะการัง
มาได้
<laughs> ฉันเอาฉันเอาเป็นไรเนี่ยฉันเอาแซวผมอีกแล้ว
เปล่า
<laughs> ไม่เคยง้อครับหญิง
ครับขอบคุณสี่คนครับ
มวมวไม่ง้อสาว รู้เรื่องหวานเจี๊ยบมวไม่ง้อสาวมวไม่ง้อสาวมวไม่ง้อสาวครับ รู้เรื่องนะ
โดนระงับ โดนเขาปิดไหมเหรอ
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่
หมดเพลงครับก่อนลง ลุ่มหลักน้องผู้ดัก เอาไว้ ขึ้นไม่ได้เวียนว่ายลอยคอ จมตายปากช้ำใจไม่รอ คนอ้อรอไม่มีหัวใจ อืม ไงพี่บ่าวกับสาวนุ่ง คนอื่นทุกไม่เป็นไร น้องอ้อรอเพียงรักเม็ดใจ รู้เรื่องมาดูผมรักผมรักครับ รักนะครับที่รักทุกท่านจุ๊บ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 
บางเขาก็ร้องเพลงอะไรของเขาก็ไม่รู้
บ้านของโจใน
นั่นน่ะ
โอ้ยห้าทุ่มแล้ว ได้ไหมคนนี้
ไม่
ว่า จะลงแล้วครับผมจะนอนพักแล้ว
ไม่เกี่ยว
ผมบอกอยู่อ่ะหมอนทองไม่ง้อสาว หมอเนี่ย ฟังไว้นะครับ หมอนทองไม่ง้อสาว เจอกันพรุ่งนี้ครับคนดูเดี๋ยวผม เดี๋ยวจัดให้นะผมพาคนดูไปดูปะการังเลยเนี่ยผมจะเอาสาบไลฟ์ลงไปใต้น้ำด้วย
เมื่อไหร่
เดี๋ยวผมเอาสาบไปไลฟ์ใต้น้ำครับพรุ่งนี้ผมจะไปดำดูปะการังที่ภูเก็ตครับผมเจอกันครับคนดู เจอกันครับที่รักที่รักเจอกันครับที่รัก ฝันดีครับที่รัก สวัสดีครับพี่ลัง เอาผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ไลฟ์เลยไลฟ์ลงไปดำปะการังแล้วเอาสับไปไลฟ์
มันมีคำว่าค่าเลย
หมอจำไว้สั้นๆครับ หมอนทองไม่ง้อสาวรู้เรื่องผมไปแล้วครับจุ๊บจุ๊บ
ที่โปรไฟล์เนี่ย
บังนุชปั่นจัดทุกคน หมอนทองไม่ง้อสาวนี่เลยคำเขา